ประเด็นที่2ก็ต่อเนื่องกับประเด็นที่1เลยครับ นะ ร่างกฎหมายฉบับหนึ่งเนี่ยซึ่งสสก้าวไกลนะครับนำโดยคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยนะครับเสนอเข้าสู่การพิจารณาของสภา นะเข้าสภาวันนี้วันพรุ่งนี้แหละ นะครับร่างนี้คือร่างอะไรครับมันคือร่างพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติวินัยการคลังปี 61 นะครับตอนนี้เรามีพระราชบัญญัติวินัยการคลังปี 61 นะครับคุณวิโรจน์และคณะเนี่ยก็เสนอร่างแก้พรบวินัยการคลังเนี่ยเข้าไป แก้ประเด็นไหนนะครับแก้ประเด็นเรื่องเงินนอกงบประมาณฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยส่วนราชการต่างก็จะมีเงินนอกงบประมาณใช่ไหมครับแล้วเขาก็บอกว่าเงินนอกงบประมาณเนี่ยให้เอามาฝากเอาไว้ที่กระทรวงการคลัง นะครับ แต่ในบางกรณีอาจไม่ต้องฝากก็ได้ถ้ากฎหมายกำหนดเป็นอย่างอื่น หรือ หน่วยงานนั้นทำข้อตกลงกับกระทรวงการคลังว่าไม่ต้องเอามาฝากไว้ที่กระทรวงการคลังนะ นี่ของปัจจุบันเป็นแบบนี้ คุณวิโรจน์ก็และคณะก็เสนอเข้าไปครับบอกว่า ให้แก้ตรงนี้ซะ เปลี่ยนเป็นว่า เงินงบประมาณเงินนอกงบประมาณเนี่ยให้นำมาฝากไว้ที่กระทรวงการคลังเว้นแต่กฎหมายกำหนดเป็นอย่างอื่นเท่านี้พอไม่มีการให้กระทรวงการคลังไปตกลงกับส่วนราชการอื่นใดเพื่อให้ส่วนราชการนั้นถือเงินนอกงบประมาณเอาไว้เองโดยไม่ต้องนำฝากกระทรวงการคลัง ยกเลิกการตกลงกับกระทรวงการคลังเพื่อจะไม่ส่งมาฝากไว้ที่กระทรวงการคลังนั่นแหละพูดง่ายๆนี่คือเขาเสนอไปนอกจากนั้นก็มีประเด็นอื่นๆอีกก็คือเรื่องการเปิดเผยข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับเงินนอกงบประมาณให้ประชาชนได้รู้ได้เห็นได้ทราบ นะครับ ตรงนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องธุรกิจกองทัพครับเราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องเงินนอกงบประมาณก่อนครับ ผมขออนุญาต อ่านนะฮะว่านิยามของมันคืออะไรนะครับ เงินนอกงบประมาณเนี่ยนะฮะนิยามที่มันชัดเจนหน่อยเนี่ยนะครับมันก็อยู่ในพรบวินัยการคลังปี61นั่นแหละเขาให้นิยามไว้แบบนี้ครับว่า เงินนอกงบประมาณคือ บรรดาเงินทั้งปวงที่หน่วยงานของรัฐจัดเก็บ หรือได้รับไว้เป็นกรรมสิทธิ์ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับหรือจากนิติกรรมหรือนิติเหตุ หรือกรณีอื่นใดที่ต้องนำส่งคลัง แต่มีกฎหมายอนุญาตให้สามารถเก็บไว้ใช้จ่ายได้โดยไม่ต้องนำส่งคลัง นี่นิยามของเงินนอกงบประมาณเป็นแบบนี้ ถ้าพูดกันให้เข้าใจง่ายๆเงินนอกงบประมาณจะไม่ใช่เงินงบประมาณเข้าใจตัวนี้ก่อนนะเงินงบประมาณคืออะไรงบประมาณแผ่นดินแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเข้าไปและเขาก็จะบอกว่าแต่ละกระทรวงแต่ละกระทรวงซึ่งเป็นหน่วยรับงบประมาณได้เงินประจำปีเนี่ยไปเท่าไหร่เอางบไปใช้ได้เท่าไหร่นี่เงินงบประมาณเป็นแบบนี้ แต่เงินนอกงบประมาณเนี่ยไม่ใช่ก้อนนี้เป็นเงินก้อนอื่นๆแล้วพอได้มาแล้วหน่วยงานนั้นก็ถือเอาไว้เองนะครับไม่ต้องนำส่งคลัง นะครับกฎหมายมันจะมีกฎหมายอนุญาตเก็บเอาไว้ใช้จ่ายได้ โดยไม่ต้องนำส่งคลัง นะครับนี่เราเรียกว่าเงินนอกงบประมาณนะครับทีนี้เงินนอกงบประมาณถ้าท่านผู้ชมได้ฟังนิยามแบบนี้แล้วก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเพี้ยนเพี้ยนเปล่าวะในเมื่อมันมีเงินงบประมาณอยู่แล้วทำไมต้องมีเงินนอกงบประมาณ นะเงินนอกงบประมาณเนี่ยพูดจริงๆมันก็เป็นข้อยกเว้นของเรื่องระบบงบประมาณระบบการเงินการคลังของประเทศ โดยหลักแล้วเวลาใช้จ่ายอะไรกันเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรฮะ ต้องเป็นงบประมาณประจำปีที่ผ่านกันออกมาแล้วเขาก็ให้ว่ากระทรวงนี้มี limit แค่นี้เองใช้แค่นี้นะ แล้วเงินนอกงบประมาณโผล่มาจากไหน คำตอบก็คือว่ามันเพื่อประโยชน์อะไรทำไมถึงต้องมีนะวัตถุประสงค์เงินงบประมาณเนี่ยมันมีประโยชน์ของมันอยู่ครับ เงินนอกงบประมาณที่หน่วยงานต่างๆถือเอาไว้เองแล้วไม่ได้นำส่งคลังเนี่ยนะฮะ บางทีมันเอาไปเป็นทุนไปต่อยอดไปเสริมรายได้ขึ้นมาเพื่อให้หน่วยงานนั้นทำภารกิจของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น แล้วมันยังไงฮะมันยังช่วยเรื่องอะไรครับ มันยังช่วยเรื่องการความต่อเนื่องครับบางปีเนี่ยเงินมันมามันไม่มามัน เงินยังไม่มามันก็มีเงินนอกงบประมาณก้อนนี้ถือเอาไว้อยู่ใช้ไปก่อนต่อเนื่องได้แล้วก็อะไรครับอิสระสามารถบริหารได้เองโดยที่ไม่ต้องไปติดข้อกังวลว่าไอเทมนี้งบมาแล้วต้องเอาไปใช้เรื่องนั้นเรื่องนี้มันมีความเป็นอิสระในการบริหารจัดการ นะฮะ คือมีความคล่องตัวว่างั้นเถอะ นี่คือการมีเงินนอกงบประมาณมันมีวัตถุประสงค์แบบนี้แหละมันมีข้อดีแบบนี้แหละ ถ้าเราพูดถึงเงินนอกงบประมาณมันอาจจะดูนามธรรมนะเอาเป็นรูปธรรมเลยเงินนอกงบประมาณ ส่วนใหญ่เป็นเงินก้อนไหนฮะ เกี่ยวกับประกันสังคมฮะที่อยู่ในกระทรวงแรงงานเนี่ย นะครับ อันเนี้ยเยอะมาก นะเพราะว่าอะไรครับมันต้องเอามาต่อเนื่องมันต้องมาการบริหารอย่างคล่องตัวและที่สำคัญเงินสมทบของประกันสังคมมันไม่ใช่เงินของรัฐอย่างเดียวมันมีเงินของนายจ้างและลูกจ้างที่ สะสมสมทบเข้าไปด้วย นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเงินนอกงบประมาณทีนี้เงินนอกงบประมาณมันมีข้อดีมีวัตถุประสงค์ของมันอยู่สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรมีอยู่เพื่อความคล่องตัวเพื่อความเป็นอิสระเพื่อเสริมรายได้ในการทำภารกิจเพื่อความต่อเนื่องในการบริหารงานต่างๆแต่ข้อเสียมันก็มีฮะ ข้อเสียคืออะไรถ้าเรามีเงินนอกงบประมาณเยอะๆหมดเลยเนี่ยคำตอบก็คือมันจะเป็นเงินที่มันไม่อยู่ในงบประมาณไงพอมันไม่อยู่ในงบประมาณเนี่ยเวลารัฐบาลเขาเสนองบประมาณมาแต่ละปีให้สภาพิจารณาให้สภาให้ความเห็นชอบเนี่ยสภาเขาก็ไม่ได้พิจารณาเงินก้อนนี้ไง นะสภาก็พิจารณาได้แต่เงินที่มันอยู่ในงบประมาณเท่านั้น นะครับ อภิปรายอะไรก็ยากตัวเลขก็ไม่ปรากฏนะครับตรวจสอบก็ยากไม่รู้เอาไปใช้ทำอะไร นะ ลองมาดูสถิติครับ ในวันเว็บไซต์ของ101อีกเช่นเดียวกันครับ โดยคุณวนัทบันติตาโสพลนะครับเขาเขียนงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับเผยแพร่เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2023 นะครับ ปรากฏว่าเขาไปสำรวจตรวจสอบพบครับว่าเอาปี 2021 นะฮะ 2021 2021 เนี่ย นะ เงินนอกงบประมาณของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ที่อยู่กับหน่วยงานของรัฐไม่ได้ส่งคืนรัฐเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาผ่านกระบวนการงบประมาณประจำปีกันในสภาเนี่ยนะครับ ปี 2021 นะครับมีทั้งสิ้น 4,356,321 ล้านบาท นะ และเงินก้อนนี้ พอสะสมกันไปเนี่ยนะครับ ก็ได้มาเป็น 2,814,098 ล้านบาท และเงินก้อนเนี้ยเอาไปต่อยอดสร้างรายได้ขึ้นมานะครับรายได้จากเงินนอกงบประมาณต่อยอดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ได้มาถึง 1,542,223 ล้านบาท นะครับนี่คือตัวเลขสถิติลองไปอ่านในบทความได้แล้วเงินนอกงบประมาณเนี่ย แต่ละหน่วยงานมันถือไว้ได้หน่วยงานไหนถือไว้เยอะที่สุดครับ ลองมาสำรวจดูนะครับ หน่วยงานที่ถือเยอะที่สุดก็คือกระทรวงสาธารณสุขจำนวน 258,550.9 ล้านบาทซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเขามีความจำเป็นที่จะต้องบริหารจัดการ อันดับที่2คือกระทรวงอุดมศึกษาหรืออวครับ อันเนี้ย 235,284 ล้านบาท ส่วนใหญ่มาจากอะไรครับเดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยในประเทศไทยออกนอกระบบ เป็นองค์การมหาชนออกเป็นมหาลัยนอกระบบแล้วนะครับไม่ได้อยู่ภายใต้ระบบราชการแบบเดิมนะครับดังนั้นเขาก็จะมีการบริหารจัดการเงินเหล่านี้ด้วยตัวเอง นะครับ อันดับที่3กระทรวงแรงงานครับ 291,901 191.9 ล้านบาท นี่ส่วนใหญ่มาจากไหนฮะสำนักงานประกันสังคมไงครับที่เมื่อกี้ผมพูดไป อันดับที่4ครับกระทรวงกลาโหม ถือเอาไว้อยู่ 22,260.8 ล้านบาทส่วนใหญ่ไปอยู่ที่กองทัพบกและอันดับที่5คือกระทรวงการคลัง 11,270 ล้านบาท งานวิเคราะห์ของ101ชิ้นนี้เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเราลองมาดูซิถ้าบอกว่ามีเงินนอกงบประมาณเพื่อวัตถุประสงค์1เสริมรายได้ตามภารกิจ2มีความเป็นอิสระมีความต่อเนื่อง3คล่องตัว3วัตถุประสงค์การมีเงินนอกงบประมาณเนี่ย ปรากฏว่า สาธารณสุขเขาถือเอาไว้เยอะเนี่ยมันบรรลุภารกิจนะ มันมีความเป็นอิสระนะครับมันมีความเบิกจ่ายคล่องตัวอุดมศึกษาเขาถือไว้เนี่ยก็บรรลุภารกิจนะแรงงานถือไว้ในสำนักงานประกันสังคมซะส่วนใหญ่ก็บรรลุภารกิจนะ แต่กลาโหมเนี่ยถือไว้ทำไมครับ กองทัพบกถือเงินนอกงบประมาณเอาไว้ทำไมเยอะแยะ ภารกิจคุณต้องการอะไรฮะ คุณจะไปทำรายได้เพื่ออะไรครับ คุณจะเอาเงินนอกงบประมาณไปสร้างรายได้เพื่ออะไร คุณต้องการความเป็นอิสระเรื่องอะไร นะครับนี่คือการตั้งคำถามลองไปดูรายละเอียดได้และมันมาสัมพันธ์กับไอ้เรื่องเมื่อกี้เรื่องธุรกิจกองทัพตรงไหนล่ะ คำตอบก็คืองี้ครับกองทัพเนี่ยมีการไปทำความตกลงกับกระทรวงการคลังเอาไว้จำนวนมาก นะครับว่าให้เงินก้อนนี้เงินก้อนนั้นเป็นเงินนอกงบประมาณและไม่ต้องไปนำฝากไว้ที่กระทรวงการคลัง ถือเอาไว้เอง และส่วนใหญ่ก้อนนี้คืออะไรครับ ก็มาจากไอ้รายได้ธุรกิจกองทัพนี่แหละสนามม้าสนามกอล์ฟสนามมวยเนี่ยแหละครับ แล้วจะตรวจสอบก็ไม่รู้ครับว่ามันได้มาเท่าไหร่ ไม่รู้ครับว่าไปเข้ากระเป๋าส่วนไหนไม่รู้ครับว่าแต่ละปีได้เงินมาเท่าไหร่ต่างๆแล้วรายได้ถือไว้แบบนี้ถึงเวลาก็มาของงบประมาณเยอะเหมือนเดิมอีกแล้วมันแฟร์กับหน่วยงานอื่นไหมมันแฟร์กับประชาชนไหม มันแฟร์กับเอกชนที่ต้องแข่งขันกันไหม เกิดเอกชนเขาอยากสร้างสนามกอล์ฟเขาอยากสร้าง sport club เขาอยากสร้างโรงแรมเขาอยากสร้างสถานที่ท่องเที่ยวรีสอร์ท แต่เอกชนเขาต้องไปซื้อที่หาที่เอาเองถูกไหมครับเขาต้องจ้างพนักงานเอาเองถูกไหมครับเขาต้องเอาผู้บริหารโรงแรมมืออาชีพเข้ามาทำผู้บริหาร sport club มืออาชีพเข้ามาทำถูกไหมครับ แต่ทำไมกองทัพมีทุนของตัวเองด้วยกันเนี่ยมีที่ดิน นะครับและมีอะไรครับก็มีบุคลากรก็คือคนในกองทัพเนี่ยมาบริหารเองเลย แล้วมันเป็นภารกิจของกองทัพหรือเปล่า แล้วพอได้มาก็มีการไปตกลงกับกระทรวงการคลังว่าไอ้เนี่ยเป็นเงินนอกงบประมาณที่ไม่ต้องนำฝากกระทรวงการคลังเพราะกฎหมายมันเปิดช่องไงครับถ้ากระทรวงการคลังตกลงกับกลาโหมว่าไม่ต้องเอามาฝากกระทรวงการคลังก็ถือว่าทำได้ นี่จึงเป็นที่มาครับว่าสสพรรคก้าวไกล เขาเสนอกฎหมายฉบับนี้เข้าสภาครับ เป็นหนึ่งในชุดกฎหมายปฏิรูปกองทัพครับเขาที่เขาเอาไปรณรงค์หาเสียง วันนี้สสนำโดยคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็เสนอเข้าสภาบอกว่าอย่ากันนั้นเลยเงินนอกงบประมาณมีความจำเป็นเข้าใจได้ แต่ขอให้ยกเลิกเรื่องการให้กระทรวงต่างๆตกลงกับกระทรวงการคลังได้ไหมว่าจะไม่ต้องนำฝากกระทรวงการคลัง นะครับ ถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่าน คนที่กระทรวงที่จะต้อง รับ เดือดร้อนกว่าเพื่อนอาจจะเป็นกระทรวงกลาโหมเพราะมีข้อตกลงแบบนี้เยอะแยะเต็มไปหมด นะครับ แล้วก็ ร่างกฎหมายฉบับนี้ก็บอกว่าให้มันโปร่งใสได้ไหมให้มันเปิดเผยได้ไหมจะได้รู้ในข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ว่าเงินนอกงบประมาณมันมีเท่าไหร่อย่างไรแต่ละหน่วยงานถือกันไว้เท่าไหร่อย่างไร นะครับให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้นะครับนี่คือร่าง กฎหมายที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภานะครับ ผมเพิ่มเติมนิดนึงละกันนะครับ ธุรกิจของกองทัพเนี่ยนะฮะต่อเนื่องจากเรื่องที่ดินกองทัพธุรกิจดินถือเอาไว้เยอะแยะเลยกองทัพเพื่อเอามาทำธุรกิจกองทัพและธุรกิจกองทัพก็เป็นเงินนอกงบประมาณเป็นรายได้นอกงบประมาณ นะฮะ ลองดูนะครับคุณบทความของวันโอวันเนี่ยเขารวบรวมเอาไว้นะครับ เขาบอกว่าตัวอย่างธุรกิจกองทัพนะครับเอาเฉพาะที่เปิดเผยนะที่ไปสืบค้นได้ ตั้งแต่ 2015 ถึง 2019 นะครับ นะฮะสนามกอล์ฟ37 แห่ง 316 ล้านบาท โรงแรม 6 แห่ง 274 ล้านบาท สนามม้าของกองทัพภาคที่ 2 94 ล้านบาทสนามมวยลุมพินี 41 ล้านบาท คิดกันง่ายๆเท่านี้ก่อนครับ มีกองทัพที่ไหนในโลก มีสนามกอล์ฟไหมฮะ มีกองทัพที่ไหนในโลกต้องไปทำภารกิจ สร้างสนามกอล์ฟเปิดให้คนเข้ามาตีกอล์ฟไหมครับ มีกองทัพที่ไหนในโลกไปทำโรงแรมไหม มีกองทัพที่ไหนในโลกไปสร้างสนามม้าไหมไปสร้างสนามมวยไหม มีกองทัพที่ไหนถือที่ดินเยอะขนาดนี้เพื่อไปทำเรื่องเหล่านี้แล้วเอารายได้ เข้ากระเป๋าโดยที่ไม่ต้องเอาไปนำฝากไว้ที่กระทรวงการคลัง เป็นเงินนอกงบประมาณ นะครับนั่นแหละฮะ ดังนั้นเรื่องที่คุณวิโรจน์และพรรคก้าวไกลเขาผลักดันกันในวันนี้ก็เป็นการคืนความปกติ ให้กับประเทศไทยนี่แหละมันผิดปกติมานานจนคุ้นชินครับวันนี้ก็คืนความปกติซะ ไม่ได้ถือไม่มีความจำเป็นต้องถือที่ดินเยอะขนาดนี้ก็คืนมา รายได้ธุรกิจกองทัพเต็มไปหมดก็ทำให้มันโปร่งใสอย่าทำเป็นเงินนอกงบประมาณและมันมีความจำเป็นด้วยที่ต้องไปประกอบธุรกิจเยอะแยะเต็มไปหมด นะครับเอาละครับนี่คือประเด็นที่2นะครับฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยนะครับว่าการประชุมสภาสัปดาห์นี้เนี่ยเขาจะมีการพิปรายกันเรื่องนี้แล้วก็จะมีการลงมติครับว่า สภาผู้แทนราษฎรจะให้ความเห็นชอบรับหลักการในวาระที่1หรือไม่ ถ้ารับหลักการวาระที่1ก็จะเข้าสู่วาระที่2 3ต่อไปนะครับก็คือมาตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณารายมาตราแล้วก็ไปลงมติให้ความเห็นชอบอีกครั้งหนึ่ง ติดตามกันดูครับว่าจะผ่านหรือไม่นะครับในวันพุธวันพฤหัสนี้